สวัสดีครับ ผมชื่อนายชยทัต เทพชาเลขที่ เจ็ด ครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์นะครับว่าทำไมอัตราอาชญากรในเพศชายถึงมากกว่าเพศหญิง ในปัจจุบันโดยใช้สิบทฤษฎีจากวิชาอาชญาวิทยาครับ ครับจากสถิติ ของกรมราชทัณฑ์นะครับ การคุมขังนักโทษนะครับ เมื่อเราวิเคราะห์จากสถิติเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า ฐานความผิดที่เกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย มีมากเป็นอันดับหนึ่งนะครับ คือ สองแสนหนึ่งหมื่น คนนะครับ แล้วก็ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยมาเป็นอันดับสองนะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน คนครับ ความผิดเกี่ยวกับจราจรครับ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน คนครับ ความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน คนครับ และความผิดเกี่ยวกับเพศอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนครับ และเมื่อเราวิเคราะห์ลงไปอีกเนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่ากลุ่มเพศชายเนี่ยนะครับ มีการ กระทำความผิดในลักษณะนี้นะครับ สูงกว่าเพศหญิงมากนะครับ มากกว่าถึงสี่เท่านะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ โดยเราจะมาใช้สิบทฤษฎีจากวิชาอาชญาวิทยาในการวิเคราะห์กันครับ ทฤษฎีที่หนึ่งครับ ทฤษฎีคบหาสมาคมที่แตกต่างครับ ผู้ชายมักจะมีสังคมที่ต่างจากสังคมของผู้หญิงครับ เนื่องจากผู้ชายมักจะคบกับเพื่อนที่ตนเองอยู่ด้วยแล้วสนุกครับ หรือมีการใช้ชีวิตที่ใกล้เคียงกัน หรือเมื่อกลุ่มเพื่อนเหล่านั้นได้กระทำผิด เช่น มีการเสพยาเสพติดครับ มีการขายยาเสพติด เพื่อนๆทุกคนก็จะกระทำผิดไปด้วยครับ นำมาสู่ทฤษฎีต่อไปครับ คือทฤษฎีที่สองครับ ทฤษฎีการเลียนแบบครับ เมื่อบุคคลใดเนี่ยอยู่ในสังคมที่กระทำผิดต่อกันเป็นเวลานานครับ ก็อาจจะกระทำตามบุคคลเหล่านั้นได้ครับ เพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยเป็นแกะดำในกลุ่มพวกนั้นครับ จึงนำไปสู่การเลียนแบบกันในกลุ่มเพื่อน ที่เพื่อที่จะได้พิสูจน์ตัวเองสอดคล้องกับทฤษฎีต่อไปคือทฤษฎีที่สามครับ ทฤษฎีชนชั้นล่างครับ เมื่อผู้ชายอยู่ในสังคมที่ผิดนะครับ คบอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ผิด และสังคมนั้นเนี่ยมีค่านิยมที่ยกย่องบุคคลที่กระทำผิด ด้วยความเป็นผู้ชายครับ ที่ต้องการถูกยอมรับหรือเพื่อพิสูจน์ตนเอง ก็ต้องกระทำผิดเพื่อจะได้รับการยอมรับในหมู่ของเพื่อนๆครับ นำไปสู่ทฤษฎีที่สี่ครับ คือทฤษฎีวัฒนธรรมรองครับ เมื่อเกิดสังคมดังกล่าวตามทฤษฎีที่สามแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดวัฒนธรรมขึ้นครับ ซึ่งถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ผิด ซึ่งเรียกกันว่าวัฒนธรรมรองครับ ซึ่งคนที่อยู่ในวัฒนธรรมนั้นเนี่ย ก็จะไม่รู้เลยครับว่าตัวเองกระทำผิด โดยกลุ่มผู้ชายเหล่านั้นเนี่ยก็ยังคงยึดมั่นในวัฒนธรรมรองเดิมครับ แล้วก็กระทำตามวัฒนธรรมเดิมของตัวเอง เพื่อที่จะเป็นที่ยอมรับในกลุ่มเพื่อนๆครับ ทฤษฎีที่ห้าครับ ทฤษฎีปัญหาทางเศรษฐกิจครับ เมื่อเศรษฐกิจตกต่ำ รายได้น้อยลงนะครับ ด้วยความที่ประเทศเราเนี่ยนะครับ มีค่านิยมตามทฤษฎีของชนชั้นล่างนะครับ ว่าผู้ชายเนี่ยคือช้างเท้าหน้าส่วนผู้หญิงคือช้างเท้าหลังนะครับ ผู้ชายจึงต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวในการ เลี้ยงครอบครัวนะครับ เมื่อเศรษฐกิจตกรายได้ต่ำเนี่ย ผู้ชายซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวก็จะต้องดิ้นรนเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว จนอาจนำไปสู่การเบี่ยงเบนไปทำไปก่ออาชญากรรมได้ครับ เพื่อหารายได้เหล่านั้นมาจุนเจือครอบครัวมาเลี้ยงครอบครัวครับ ทฤษฎีที่หกครับเมื่อหัวหน้าครอบครัวเนี่ยนะครับไม่สามารถหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้เนี่ยเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจเกิดการแบ่งชนชั้นในสังคมผู้ชายอาจจะโดนดูถูกหรือว่ากลัวว่าครอบครัวอื่นจะมาดูถูกครอบครัวตัวเองจึงเกิดความแค้นและเกลียดชังในระบบเหล่านั้นครับจนอาจนำไปสู่การก่ออาชญากรรมได้ในอนาคตครับ ทฤษฎีที่เจ็ดครับเป็นทฤษฎีความแตกต่างและความผิดปกติของร่างกายแน่นอนครับว่าผู้ชายย่อมมีฮอร์โมนที่ต่างจากผู้หญิงผู้ชายจะมีฮอร์โมนที่มีความรุนแรงและก้าวร้าวส่งผลให้ผู้ชายมีความรู้สึก อยากจะใช้ความรุนแรงใจร้อนหรือตัดสินใจบนความโกรธได้ง่ายกว่าผู้หญิงครับผู้ชายจึงมักกระทำผิดมากกว่าผู้หญิงในเวลาที่โกรธหรือว่าในเวลาที่ เศร้าหรือว่ามีปัจจัยภายนอกมากระทบต่อจิตใจครับ ทฤษฎีที่แปดครับทฤษฎีโภชนาการและวิตามินครับผู้ชายที่อยู่ในสังคมที่เศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็ยังเลี้ยงยังต้องเลี้ยงครอบครัวอีกนะครับจะขาดโภชนาการเมื่อขาดโภชนาการหรือวิตามินเนี่ยก็อาจส่งผลให้สภาพจิตใจร่างกาย ทรุดโทรมลงจนไม่สามารถไปทำงานได้ครับจึงต้องหันไปใช้ใช้ตัวช่วยครับเช่นการใช้ยาเสพติด หรือการ สูบบุหรี่หรือว่าใช้ เหล่ายาเสพติดในการ กระตุ้นตัวเองให้ไปทำงานได้หรือว่าทำให้ตัวเองไม่เครียดครับ นำไปสู่การก่ออาชญากรรมได้ครับ ทฤษฎีที่เก้าครับทฤษฎีจิตวิเคราะห์ครับ ผู้ชายเนี่ยมักจะมีสัญชาตญาณดิบที่แตกต่างจากผู้หญิงครับอย่างเห็นได้ชัดการควบคุมสัญชาตญาณดิบของผู้ชายเนี่ยย่อมควบคุมได้ยากกว่าผู้หญิงแน่นอนครับต้องใช้ความตั้งใจและความแข็งแกร่งทางจิตใจค่อนข้างมากครับเช่น ความต้องการทางเพศของชายเนี่ยจะสูงกว่าหญิงเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายเนี่ยนะครับก็จะ ยากครับในการควบคุมอารมณ์ของตัวเองเมื่ออยู่กับผู้หญิงสองต่อสองจึงอาจนำไปสู่การกระทำผิด การก่ออาชญากรรมในลักษณะ ทางเพศได้ครับ ทฤษฎีสุดท้ายครับทฤษฎีที่สิบ เมื่อพูดมาถึงตั้งแต่ทฤษฎีที่หนึ่งทฤษฎีที่เก้าครับจะเห็นว่าผู้ชายเนี่ยนะครับ จะก่ออาชญากรรม มากกว่าผู้หญิงครับเมื่อคนเหล่านั้นเท่ากับว่าชายเนี่ยจะมีจะเป็นอาชญากรมากกว่าผู้หญิง โดยทฤษฎีทั้งปวงเนี่ยครับ จำนวนอาชญากรชายเนี่ยจะมากกว่าผู้หญิงและเมื่อสังคมรังเกียจอาชญากรและไม่ให้โอกาสอาชญากรขับไสไล่ส่งออกไปเนี่ยนะครับอาชญากรเหล่านั้นเมื่อเป็นผู้ชายออกมาต้องช่วยเหลือครอบครัวต้องหาเลี้ยงครอบครัวไปอีก เมื่อเขาถูก สังคมรังเกียจและขับไสไล่ส่งเขาก็อาจจะกลับมาก่ออาชญากรรมอีกได้ครับผมวิธีการแก้ไขครับในทฤษฎีที่หนึ่งครับทฤษฎีคบหาสมาคมที่แตกต่างกันครับต้องมีการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาชุมชนเพื่อให้คนในสังคมเนี่ยมีสภาพความเป็นอยู่และมีการศึกษามากขึ้นครับเมื่อมีการคบหาเพื่อนในสังคมก็จะพบกับเพื่อนที่มีทัศนคติที่ดีมีการศึกษาที่ดีครับและความคิดทุกอย่างก็จะดีขึ้นครับ ส่วนการแก้ไขทฤษฎีที่สองครับคือทฤษฎีการเลียนแบบครับเมื่อสังคมดีขึ้นเนี่ยนะครับเพื่อนดีขึ้นจากการแก้ไขปัญหาในทฤษฎีแรกนะครับการเลียนแบบสิ่งที่ไม่ดีก็จะลดน้อยลงครับประกอบกับการส่งเสริมการศึกษาทัศนคติ ของสถานศึกษาตอนสอนให้บุคคลอยู่ในสังคมที่เสื่อมโทรมรู้จักว่าสิ่งใดผิดสิ่งใดถูกเลือกคบเพื่อนแล้วก็ปฏิเสธการชักชวนของเพื่อนให้เป็นครับ การแก้ไขในทฤษฎีที่สามครับทฤษฎีชนชั้นล่างครับควรแก้ไขจากความคิดของปัจเจกบุคคลไปครับ ว่าการถูกยอมรับนั้นไม่เพียงแต่ต้องทำแต่สิ่งที่ไม่ดีครับหรือเรียกร้องความสนใจแต่การถูกยอมรับในสังคมที่แท้จริงนั้นนะครับมาจากการทำความดีครับให้แก่สังคมหรือการห้ามปรามเพื่อนหรือการประสบความสำเร็จให้เพื่อนก็สามารถเป็นที่ยอมรับในกลุ่มเพื่อนๆได้ครับ การแก้ไขในทฤษฎีที่สี่ครับทฤษฎีวัฒนธรรมรองครับ ต้องทำให้สังคมที่มีวัฒนธรรมรองที่เสื่อมทรามเนี่ยนะครับทราบว่าสิ่งที่ตนยึดถือนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีและถูกรังเกียจจากสังคมส่วนใหญ่ครับต้องเปลี่ยนแนวคิดของบุคคลเหล่านั้นครับจากการส่งเสริมการศึกษาการพัฒนาสังคมของพื้นที่ดังกล่าวเพื่อให้คนที่ยึดในแนวปฏิบัติเดิมเนี่ยนะครับรู้ว่าสิ่งที่ตนเองทำนั้นไม่ถูกต้องครับประกอบกับ ต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดกับบุคคลดังกล่าว ที่ยึดถือในวัฒนธรรมรองของตัวเองเนี่ยนะครับ เพื่อให้บุคคลเหล่านั้นเนี่ยนะครับเกรงกลัวที่จะกระทำผิดอาชญากรรมครับแก้ไขในทฤษฎีที่ห้าครับทฤษฎีปัญหาทางเศรษฐกิจครับรัฐบาลต้องแก้ไขปัญหาปากท้องจากการกระตุ้นเศรษฐกิจและมีแนวทางนโยบายโครงการช่วยเหลือบุคคลที่ยากไร้ในการสนับสนุนรายได้หรืออาชีพของเขาครับสวัสดิการของครอบครัวที่ดีขึ้นครับปรับแนวความคิดของชายว่าต้องเลี้ยงครอบครัวแต่ฝ่ายเดียวเพื่อลดความกดดันในเพศชายลงครับ การแก้ไขปัญหาทฤษฎีที่หกครับทฤษฎีการกดดันรัฐต้องมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาการเสื่อมเหลื่อมล้ำทางสังคมครับ มีการสนับสนุนรายได้และสนับสนุนอาชีพอย่างมั่นคงครับการแก้ไขในทฤษฎีที่เจ็ดครับทฤษฎีความแตกต่างและความผิดปกติของร่างกายต้องการ ต้องทำการส่งเสริมการศึกษาให้แก่กลุ่มผู้ชายให้รู้จักการระงับอารมณ์และมีความเป็นสุภาพบุรุษและใช้สมองในการ มากกว่าใช้กำลังครับส่วนคนเหล่านั้นจะเข้าใจสังเพื่อให้คนเหล่านั้นเนี่ยนะครับเข้าใจสังคมและโลกให้ดียิ่งขึ้นครับ ทฤษฎีที่แปดครับทฤษฎีโภชนาการและวิตามินครับการแก้ไขปัญหารัฐเนี่ยนะครับควรมีมาตรการในการส่งเสริมอาชีพและรายได้ช่วยเหลือบุคคลเหล่านั้นและให้เข้าถึงโภชนาการและหลัก หลักโภชนาการของให้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อให้บุคคลเหล่านั้นเนี่ยไม่ไปใช้ตัวช่วยพวกสารเคมีจาก ยาเสพติดครับผม การแก้ไขในทฤษฎีที่เก้าครับทฤษฎีจิตวิเคราะห์ครับ ควรสอนเรื่องการยับยั้งชั่งใจหรือจิตสำนึกให้กลุ่มผู้ชายเนี่ยนะครับให้มีความแข็งแรงมากพอที่จะข่มสัญชาตญาณดิบของตัวเองนะครับเพื่อไม่ให้ไปกระทำความผิดได้ครับสอนให้เขารู้ว่า ต้องรู้จักว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูกยับยั้งตัวเองอย่างไรครับผม ทฤษฎีที่สิบครับการแก้ไขปัญหาก็คือสังคมควรให้โอกาสและทำความเข้าใจเปิดรับ ชายที่เป็นอาชญากรหรือบุคคลที่เป็นอาชญากร ให้มากขึ้นนะครับส่งเสริมอาชีพเขานะครับ ส่งเสริมความสามารถของเขานะครับเพื่อให้อาชญากรเนี่ยนะครับหาเลี้ยงชีพและครอบครัวของตนเองได้โดยที่ไม่ต้องกลับไปก่ออาชญากรรมอีกครับ